ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
ทุกวันนี้เนี่ยฟังจากที่เล่าแล้วก็หลายๆท่านที่ได้เข้าไปสัมผัสหรือได้เห็นเนี่ยก็คงจะรู้ว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่มีความสุขจังเลยตัวคุณนุชเองยังบอกเลยบอกว่าเป็นความสุขที่ต่อให้เอาเงินล้าน
ซื้อก็ไม่ได้
ซื้อก็ไม่ได้
สองล้านซื้อได้
<laughs> ยังไงคะยังไงคะ
คือ เรามาคิดดูแล้วคือพี่ก็เป็นคนคิดมาก คนมามา จีบก็ก็เยอะนะคะผู้หญิงทุกคนนะคะก็คิดว่าเอ๊ะเราจะยังไงดีพี่ตู่ก็จน แบบ <laughs> เอ๊ะคนนี้ก็รวยนะอะไรเงี้ยเอ๊ะมองไปมองมาแต่รู้สึกว่า ไม่เป็นไรเงินคงหาได้นะคะแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ดีมากกินดีมากแล้วก็พี่เขาก็ เป็นคนใจเย็นเสมอต้นเสมอปลายก็เลยคิดว่า สุดท้ายก็คิดว่าเลือกเลือกที่ อยู่แบบพอมีพอกินแล้วเขาดูแลเราก็จะดีกว่าเกือบไปแล้วเหมือนกันเกือบเกือบ
ค่ะ
<laughs>
เกือบหนีไปแล้ว
เกือบเกือบแบบว่าชั่งใจอยู่นานเหมือนกันค่ะ
ได้ข่าวว่าตอนนี้เองเนี่ยนะคะพี่นุชก็มีผลงานละครให้เราได้ชมกันแล้ว
มีละครอยู่สองเรื่องค่ะก็เป็นรับรับเชิญหมดเลยเพราะว่าพี่ไม่ค่อยมีเวลาพี่
ค่ะ
เวลาเอ่อก็ไม่ได้ปิดตัวเองว่าไม่เล่นนะคะแต่ว่า
ค่ะ
จะบอกว่าถ้าถ้าตายเร็วอย่างเงี้ยก็จะเล่น <laughs> คือนางเอกมันก็หมดสมัยพี่ไปแล้วนะพี่แบบเป็นแม่อย่างเงี้ยก็เล่น
อืม
แต่เออบางบาง บางคณะที่จ้างมาเขาก็ไม่ได้ให้เราเล่นอะไรง่ายๆนะ
ค่ะ
พี่ก็อยากเล่นง่ายๆแล้วก็ได้ตังค์
และสาเหตุที่
หมายถึงบทบทที่รับเนี่ยก็ง่ายๆหน่อยไม่ต้องแบบโหดมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ก็เลยสองเรื่องที่ที่จะออกอากาศเร็วๆนี้นี่ก็เป็นรับเชิญหมดเลยค่ะสี่ตอนตายสองตอนตายหมดเลยแล้วก็เป็นวิญญาณ
และสาเหตุที่รับเล่นล่ะคะเพราะอะไร
เป็นวิญญาณโตน่าสงสาร
<laughs> สาเหตุที่รับเล่น หนึ่งหนึ่งก็คือเอ่อ ทำละครขาดทุนก็ต้องไปหาสตังค์มาเพิ่ม
โธ่
<laughs> นะคะ
นี่คุณพูดอีกทีฉันร้องไห้นะเนี่ย
นี่
<laughs> แล้วก็เอ่อรับเล่นเพราะว่าก็ ผู้ใหญ่ก็ขอร้องด้วย
ค่ะ
นะคะพี่ก็ รู้สึกว่าเราก็ปฏิเสธมาเยอะแล้วก็เกรงใจก็ก็เลยเล่น
ค่ะ อืม
อืมแล้วอย่างคิดถึงไหมคะ เวลาเราไม่ได้เล่นละครนานๆอืม
เราจะต้องกลับไปเล่นใช่ไหม ไม่คิดถึงเลยพี่กลัวมาก
เขาบอกไม่คุณนุ่นบอกตั้งแต่แรกแล้วว่ากลัวที่จะได้เล่นละครเข้าฉากแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ไม่ชอบ
ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ตื่นเต้นใช่
นะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็ยังรอที่จะชมผลงานของคุณนุชอยู่ตลอดเวลา
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดนี้ที่เราคุยนะคะคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวของชีวิตการงานความรักณเวลานี้เนี่ยของผู้หญิงที่ชื่อว่าปรียานุชปานประดับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะที่มานั่งพูดคุยในรายการสมาคมชมดาวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ